ทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับ
ทำบนดูครับ
ทำอะไรนะ
บนดูครับ
บดอะไรอ่ะ บดคืออะไรเนี่ย อันเนี้ยคืออะไร
คือถ้วย
ถ้วย ไม่ใช่ น้องบดอะไรอยู่
บด
บดอะไร
บดอะไรอะ
มันไง
มัน บดมันดูครับ
บดให้มันยังไง
ยังไงนี่
อ๋อ เราจะทำขนมอะไรครับ
จะทำขนม
ขนมอะไร
ขนมไข่ครับ
ไข่อะไรครับ ไข่อะไร ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
หรือว่าไข่เต่า
ไข่เต่า
แล้วแต่จะเรียก อ่ะ บด
บดนะ บดต่อ